สวัสดีครับมาพบกับรายการอิหยังวะ EP 41 นะครับกระผม รายการอิหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวสั้นๆ เรื่องราวสั้นๆ ต่างๆ นานาทั่วโลกครับ มาให้ดูมาให้ชมแล้วก็มานั่งเฮ้ยอิหยังวะบนโลกนี้มีด้วยเหรอ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้มีอะไรบ้าง และเรื่องราวอิหยังวะมีอะไรกันบ้างครับไป ไม่ดังเลยนะเนี่ย อาหารจากแม่ผัวสะใภ้ดราม่าไปบ้านแม่สามี เสิร์ฟของกินให้2จาน ชาวเน็ตซูมยิ่งอึ้ง ไม่ใช่อาหารคน ใช่เหรอ ไม่อาหารเนี่ยใช่อาหารคนเหรอ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับปะ ที่จีนครับลูกสะใภ้ไปเยี่ยมบ้านแม่สามี ปรากฏว่าแม่เตรียมอาหารว่างไว้2จาน จานหนึ่งเป็นเนื้อไก่ให้หลานชาย ส่วนอีกจานแม่ทำกระดูกไก่ไว้ให้ลูกสะใภ้กิน แม่สามีบอกว่ากินเสร็จแล้วให้วางกระดูกเอาไว้ จะเอาไปทำซุปต่อ เธอโกรธมากที่แม่สามีทำแบบเธอแบบนี้ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าหมายความหรือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า สะใภ้ดราม่าไปเยี่ยมบ้านแม่สามี เสิร์ฟของกินให้2จาน ชาวเน็ตเห็นแวบแรกยังอึ้ง บอกนี่มันไม่ใช่อาหารคนแล้ว เอาละฮะ มีลูกสะใภ้จำนวนมากครับ ประสบปัญหาหรือการปฏิบัติที่แตกต่างจากแม่สามีครับ ดังเช่นกรณีเมื่อเร็วๆนี้ครับ มีชาวเน็ตจีนบ่นว่านะครับ ตอนที่เธอไปบ้านแม่สามีในฐานะแขกนะครับ แต่ต้องตะลึงเมื่อเห็นอาหาร2จานที่มาเสิร์ฟให้ทานนะครับ โดยหญิงคนดังกล่าวเล่าว่านะครับ ครอบครัวของเธอเพิ่งไปเยี่ยมบ้านแม่สามีนะครับ ตอนนั้นแม่สามีนำอาหารมาวางให้2จานครับ โดยระบุว่าชามสแตนเลสเป็นของลูกสะใภ้ครับ คือชามข้างล่างนะครับ ส่วนอีกชามตรงข้ามครับเป็นของหลาน หรือคือลูกชายของแม่ผู้โพสต์นั่นเองนะครับ ก็คือผัวนั่นแหละ และเมื่อเธอมองไปที่ชามต้องตกตะลึงนะครับ เพราะชามที่แม่สามีมอบให้ของหลานชาย หรือว่าสามีของเธอครับ คือเนื้อไก่ครับ แบบที่ควรจะเป็นตามปกตินะครับ แต่อีกชามที่เขามอบให้ลูกสะใภ้หรือว่าที่เป็นเธอที่เป็นแฟนสาวหรือว่าที่เป็นภรรยาครับ กลับเต็มไปด้วยกระดูกไก่นะครับ ได้เหรอ และสิ่งที่น่าขยะแขยงไปกว่านั้นก็คือแม่สามียังพูดว่ากินเสร็จแล้วให้วางกระดูกทิ้งไว้เพราะเธอจะนำกระดูกไปทำซุปไก่ในตอนนั้นเธอแอบบ่นอย่างประชดประชันว่านะครับสายตาของฉันสั้นมากครับหาไก่ไม่เจอเลยฮะ โดยทันทีที่บทความนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะครับชาวเน็ตทั้งหลายคนก็มาคอมเมนต์อย่างตรงไปตรงมาครับโดยบอกตรงกันว่านะครับดูเหมือนอาหารสำหรับสุนัขทั้งคู่แหละทุกคนดูมีชีวิตที่ยากลำบากมากครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็มีอีกกลุ่มคนที่แสดงความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งนะครับเช่นคุณมีปัญหาอะไรล่ะเพราะที่บ้านมีเด็กแม่สามีเลยมอบสิ่งดีๆให้กับลูกของคุณไปหมดแล้วจริงเหรอวะอันนี้คือความคิดเห็นของผมเองนะครับแล้วก็อีกความคิดเห็นครับเอาล่ะหลังจากมีลูกแล้วอยากได้อะไรอีกล่ะถ้าแม่สามีใจดีกับลูกชายของฉันขนาดนี้ฉันคงมีความสุขมากกว่า ฮะ งงไหม ใครไม่งงผมงงฮะ ไม่งงกับชาวเน็ตอะ เคสนี้หมอยังช็อกเด็กหญิงบ่นเจ็บท้องไม่หยุดหมอจับเอ็กซเรย์เจอช้อนวัดขนาดยิ่งช็อกเข้าไปได้ไง เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไงฮะ ที่รัสเซียครับเด็กหญิงบ่นว่าตัวเองเจ็บท้องมากๆหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเข้าไปครับพ่อแม่จึงรีบนำตัวพาส่งโรงพยาบาลครับหมอจับเอ็กซเรย์ครับปรากฏว่าน้องได้กลืนช้อนขนาด8นิ้วลงไปนะครับแพทย์จึงส่องกล้องลงไปในหลอดอาหารแล้วจึงเอาช้อนออกมาได้อย่างปลอดภัยครับโหสุดยอดจริงฮะเนี่ย <laughs> เข้าไปไงก่อนเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมแพทย์จากโรงพยาบาล Vologda State Regional Clinical Hospital ในประเทศรัสเซียครับทำการรักษาเด็กหญิงคนหนึ่งที่ร้องบ่นว่าตัวเองปวดท้องอยู่ซ้ำๆนะครับอย่างไม่ทราบสาเหตุครับหลังจากทำการเอ็กซเรย์หลายครั้งครับเพื่อพยายามค้นหาสาเหตุของความเจ็บปวดครับในที่สุดก็พบว่ามีสิ่งแปลกปลอมในท้องครับคือช้อนโลหะขนาด8นิ้วครับหรือ20เซนติเมตรครับ เข้าไปไงเนี่ยโดยทีมแพทย์กล่าวว่านะครับเมื่อเด็กถูกเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเด็กหญิงก็ได้รับการตรวจกระเพาะโดยใช้กล้องเอนโดสโคปนะครับซึ่งช่วยให้แพทย์วินิจฉัยและยืนยันได้ว่าพวกเขาต่างตกตะลึงนะครับภาพที่เผยให้เห็นว่ามีวัตถุโลหะขนาดยาว8นิ้วครับติดอยู่ในท้องของเธอครับซึ่งคาดว่ากลืนลงไปในขณะรับประทานอาหารกลางวันฮะ เดี๋ยวนะช้อน ยาว8นิ้ว สุดท้ายครับแพทย์ก็ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อช่วยนำสิ่งแปลกปลอมนี้ออกจากกระเพาะอาหารครับผ่านทางการสอดกล้องทางหลอดอาหารและเนื่องจากเด็กมีสุขภาพแข็งแรงดีครับจึงได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านทันทีที่หลังทำการหัตถการครับพร้อมทั้งเตือนทุกคนครับดูแลตัวเองและจัดการสิ่งของต่างๆอย่างระมัดระวังครับและอย่ากลืนช้อนด้วยอันนี้ผมตั้งเติมเองนะฮะ แม่ทำไปได้ไม่อยากเศร้านะครับไม่อยากเศร้าภรรยาจัดงานรื่นเริงในวันตายสามีครับเชิญแขกมากกว่า500คนนะครับพร้อมเปิดบ้านบอลด้วย ได้เหรอวะ เออเจ๋งดีนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับปาที่ต่างประเทศนะครับสามีของคุณผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเธอจึงตัดสินใจจัดงานศพที่รื่นเริงให้แก่เขาครับเพราะไม่อยากให้ลูกๆเศร้าใจครับอยากให้จดจำเรื่องดีๆมากกว่าเลยเชิญแขก500คนมาร่วมงานจัดปาร์ตี้ครับมีบ้านบอลให้เด็กเล่นเธอเชื่อว่าสามีของเธอมองมาด้วยความสุขอย่างแน่นอนครับ ฮะ ถามเขาหรือยัง เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับมา ชอบจังเว็บไซต์นิวยอร์กโพสต์นะครับเล่าว่าครับเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับสามีของเคที่ยังนะครับเสียชีวิตกระทันหันจากโรคหลอดเลือดสมองนะครับโดยหลังจากสามีเสียชีวิตครับเธอไม่ได้จัดงานศพให้เขาเหมือนเช่นปกติครับแต่เธอเลือกจัดงานศพที่รื่นเริงให้กับเขานะครับเฮ้ยได้เหรอและเหตุผลของเธอครับสำหรับเธอมีเหตุผลอย่างเดียวที่ไม่อยากจัดงานศพแบบปกติครับเนื่องจากเธอไม่อยากให้ลูกๆทั้ง3คนครับรู้สึกฝังใจกับงานศพของพ่อเธอนะครับเธออยากให้ลูกๆมองกลับมาที่งานศพนี้และระลึกถึงเรื่องราวดีๆของพ่อมากกว่าความเศร้านะครับก็ถือว่าดีนะครับเนี่ย โดยเธอเล่าว่านะครับทุกครั้งที่ฉันวางแผนจะจัดงานศพให้สามีแบบปกติในโบสถ์ครับฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฉันทนไม่ได้ที่จะต้องร้องไห้ในโบสถ์นะครับ สำหรับงานศพครั้งนี้นะครับเธอได้ชวนแขกจำนวน500คนครับโดยในงานมีทั้งปราสาทบ้านบอลขนาดยักษ์และการจัดแสดงศิลปะและงานฝีมือนะครับอีกทั้งยังเสิร์ฟอาหารโปรดของสามีทั้งมันฝรั่งทอดจิ้มซอสอีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับยังมีการแจกของชำร่วยนะครับเป็นงานศิลปะและแผ่นเสียงที่สามีเธอชอบครับโดยเธอเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่แจกสิ่งนี้เพราะว่าสามีของฉันมีแผ่นเสียงจำนวนมากครับและเขาชอบที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนที่รักเสียงเพลงครับดังนั้นเธอจึงให้ทุกคนที่มาร่วมงานนำแผ่นเสียงนี้กลับบ้านครับเพื่อเปรียบเสมือนเก็บเศษเสี้ยวของสามีออกไปด้วยหรือกลับไปด้วยนะครับ และเธอยังเสริมอีกว่านะครับเธอมั่นใจว่าสามีจะรู้สึกยินดีครับและมีความสุขมากกว่าครับหากทุกคนเข้ามาส่งเขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่ความโศกเศร้านะครับโห ชอบแนวคิดจังเลยฮะโดยเคที่และสามีเจอกันในปี 2007 ครับเธอเล่าว่าทรงผมหยิกของเขาและความชอบในเสียงเพลงเป็นสิ่งที่ทำให้เธอตกหลุมรักเขาอย่างจริงจังนะครับโดยหลังจากนั้นครับพวกเขาตัดสินใจแต่งงานกันในปี 2008 ครับและมีลูกที่น่ารักถึง 3 คนนะครับโหเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากและเป็นการจากไปที่เป็นความทรงจำที่ดีแน่นอนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ ลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม เป็นไงบ้างฮะขอบคุณที่ดูจนจบนะฮะ ชอบเรื่องไหนกันบ้างครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องสุดท้ายนี่คือ feel good มาก การจากลาเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ แต่ในเมื่อมันเกิดมาแล้วครับ จงทำให้การจากลาสุดท้ายนี้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นหรือเจอกันใหม่ในอีกแบบหนึ่งครับ อย่างน้อยเราเจอกันในความคิดถึงกันก็พอนะครับผม ผมมีคนที่จากลาไปโดยจากไป นานจากไปไกลแสนไกลครับ ฉะนั้นผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับ ขอบคุณครับ